ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติและความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่คุณผู้ชมทุกท่านครับ ในช่วงของธรรมนูญชีวิตรายการโลกมุสลิมของเราในวันนี้นะครับ จะนำเสนอ และก็เรียนเชิญคุณผู้ชมด้วยนะครับ ไปสู่งานสำคัญงานหนึ่งนะครับในมัสยิดย่านเขตคลองสามวานะครับหรือว่าถนนประชาร่วมใจหรือบางคนอาจจะเรียกกันว่าคูซ้ายเนี่ยนะครับซึ่งนั่นก็คืองานของมัสยิดกามาลุน ในปีนี้นะครับ มีชื่อว่ากามาลุนสัมพันธ์นั่นเองนะครับผมได้รับเกียรติจากอาจารย์ซอฟิยะห์พุ่มอ่อนซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนพิทยาพัฒน์ศึกษาแล้วก็ท่านยังเป็นเลขา ของคณะกรรมการจัดงานในวันนี้ด้วยนะครับขอเชิญคุณผู้ชมพบกับอาจารย์ซอฟิยะห์พุ่มอ่อนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อาจารย์ครับ ในทุกๆช่วงปลายปีนะครับผมจะได้รับทราบอยู่เสมอและจะเห็นป้ายนะฮะ
ค่ะ
ของงานของมัสยิดกามาลุนอิสลามแห่งนี้นะครับอยู่เป็นประจำปีนี้เนี่ยนะครับก็ใกล้จะถึงการจัดงานแล้วอยากจะให้อาจารย์เล่าถึงความเป็นมาของการจัดงานกามาลุนสัมพันธ์นี้ครับ
ค่ะ ค่ะการจัดงานกรรมรุนสัมพันธ์เนี่ยจำได้ว่าตอนเด็กๆนะคะ
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเขาก็นับเป็นปีกันปีที่ห้าปีที่หกปีที่เก้าอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ
แต่ว่าพอหลายๆปีมากขึ้นเข้าก็เลยลดถึงความเป็นปีที่มานะคะก็เลยกลายเป็นงานกรรมรุนสัมพันธ์ห้าเจ็ดนะคะปีหน้าก็เป็นกรรมรุนสัมพันธ์ห้าแปด
ครับ ครับ
ตั้งแต่จำความได้ก็มีงานมัสยิดมาโดยตลอดอยู่แล้วซึ่งก็ถือว่าเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมและกิจกรรมประจำปีของท้องถิ่นเราเลย
ครับ ครับ
ซึ่งท้องถิ่นเรามีสัปปุรุษมีสมาชิกทั้งหมดเนี่ย สองพัน ครอบครัวนะคะหรือว่าประชากรเนี่ย
ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพัน คนค่ะ
อืม
ในงานเนี่ยก็จะเป็นงานที่รวมสัปปุรุษทั้งหมดเนี่ยนะคะมาช่วย กันเพื่อที่จะ หารายได้นะคะให้ มัสยิดได้มีทุนในการดำเนินการนะคะบางปีทำเพื่อ
ครับ
สร้างโรงเรียนบางปีทำเพื่อสร้างหออาซานบางทีบางปีก็ทำเพื่อส่งเสริมการศึกษาอะไรหลายๆอย่างเราก็จะมีโครงการแต่ละปีแต่ละปีไปนะคะ
ครับ ครับครับครับ ครับ
ในงานเนี่ยก็จะมีการชาวบ้านนะคะมาออกร้านอาหารการกุศลนะคะที่เหมือนกับงานมัสยิดทั่วๆไปนะคะ
ครับ ครับ
เพื่อยกทุนกำไรให้กับมัสยิดค่ะ ก็กิจกรรมในงานนะคะเรามีโรงเรียนอยู่ในในมัสยิดอยู่สามโรงเรียนใช่ไหมคะมีโรงเรียนสอนศาสนาโรงเรียนอนุบาลนะคะและโรงเรียนประถมของพิทยาภาศึกษาก็จะนำเด็กเนี่ยแหละนะคะมาแสดงความสามารถซึ่งอยู่ใน
ครับ ครับ ครับ
การแสดงเนี่ยจะอยู่ในขอบเขตของบทบัญญัติศาสนาอิสลามที่ไม่ออกนอกกรอบของศาสนานะคะขึ้นแสดงบนเวทีแล้วก็ทำให้ผู้ปกครองได้มาร่วมชื่นชมงานการแสดงนะคะแล้วก็มาซื้ออาหารเพื่อที่จะ
ครับ นะ ครับ ครับ
ตั้งใจนะคะว่าจะได้เงินที่ซื้อเนี่ยจะได้ไปทำบุญให้กับมัสยิดซึ่งก็เป็นเราเรียกว่าเป็นการทำบุญแบบแบบมูลค่าเพิ่มนะคะแทนที่จะบริจาค หนึ่งพัน บาทก็เอามาลงทุนค้าขายก็จะได้กำไรอีกเท่าตัวหรือสองเท่าตัวเพื่อที่จะให้มัสยิดได้มากขึ้น
ครับ ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของเราค่ะ
ครับ เนื่องจากว่าจัดในช่วงของประมาณเดือนธันวาคมถูกไหมครับ
ค่ะ
จัดในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยซึ่งก็คืออยู่ในช่วงของวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ผมจะได้รับทราบมาในเกือบทุกๆปีนะครับว่าการจัดงานกำมลุสัมพันธ์เนี่ยนะครับ จะมีการถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาด้วยนะครับซึ่งจัดมาดำเนินการมาอย่างนี้ในทุกๆปี
ค่ะ ค่ะ
ครับอยากให้เล่าถึงตรงนี้ด้วย
ก็ ค่ะเป็นกิจกรรมที่ชุมชนเราภาคภูมิใจมากที่ได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีแสดงความรักที่เรามีต่อในหลวงนะคะ
ครับ ครับ
ถ้ามาในงานถ้ามีโอกาสได้ขึ้นเวทีในช่วงที่ถวายพระพรหรือว่ามีโอกาสได้อยู่บนอาคารสูงๆมองเห็นลงมาข้างล่างนี่จะรู้สึกว่าขนลุกนะคะ
ครับ ครับ
จะเห็นชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยมารวมกันอยู่ในลานกว้างของมัสยิดนะคะแล้วก็ร่วมกันร้องร้องเพลงถวายพระพรนะคะเอ่อร่วมกล่าวถวายพระพรแล้วก็
ครับ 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 กล่าวถวายพระวันครับ
ค่ะแล้วก็ร้องเพลงสดุดีให้กับพระองค์นะคะ
ครับ ครับ
ก็ ผู้ที่มาร่วมถวายพระพรเนี่ยจะมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ต่างศาสนาที่มาอยู่
อืม ครับ
ในหมู่บ้านบริเวณใกล้เคียงก็ถือโอกาสมาร่วมงานด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
คนจะเต็มลานแล้วก็ทุกอย่างจะหยุดนิ่งหยุดนิ่งหมดในขณะที่เราทำการถวายพระพร
ครับ มีกิจกรรมอื่นๆใดอีกไหมครับ
กิจกรรมอื่นๆเช่นเรื่องของการแข่งขันกีฬาทางน้ำ
ครับ
กีฬาบนบก
ครับ
มัสยิดเราก็จะมีจุดโดดเด่นในเรื่องของการอนุรักษ์คลองแสนแสบจากจากน้ำเสียเป็นน้ำใสจนถึงปัจจุบันนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วเราก็ส่งเสริมให้เด็กเล่นน้ำในคลองแล้วก็
ครับ
แข่งเราก็จะเลยทำมีกิจกรรมกีฬาทางน้ำกันปีละสองครั้งครั้งหนึ่งก็ยี่สิบกันยานะคะทุกทุกวันอนุรักษ์คูคลอง
ครับ ครับ อ๋อครับผม
และครั้งหนึ่งก็คือที่งานมัสยิดแล้วก็ชวนเด็กๆลงคลองกันนะคะเพื่อที่จะฟื้นฟู
ครับ ครับ
วิถีชีวิตเก่าๆแทนที่จะอยู่ตามตู้เกมอย่างเดียวนะคะคลองก็สามารถเป็นกิจกรรมเป็นเกมได้เหมือนกัน
ครับ อยากจะทราบว่างานกรรมรุนสัมพันธ์ในปีนี้นะครับจัดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะปีนี้จัดวันที่หกกับเจ็ดธันวาค่ะ
ครับ
ก็ในแต่ละปีไม่ไม่ตรงกันนะคะแต่เราจะพยายามจัดให้ใกล้กับวันเฉลิมพระชนมพรรษาเพื่อถือโอกาสได้ถวายพระพรให้คนในชุมชนได้มีโอกาสได้ถวายพระพรหากไม่ได้ไปที่อื่นก็มาที่มัสยิดค่ะ
ครับ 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 ในท้ายนี้นะครับผมอยากจะให้ฝากอะไรเชิญชวนสำหรับ ผู้ชมนะครับ
ค่ะก็ถ้าเรื่องของการจัดงานก็ขอเรียนเชิญนะคะหก กับเจ็ดธันวาสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้นะคะก็มาร่วมอุดหนุนนะคะเพราะว่าเงินทุกอย่างเงินที่ท่านอุดหนุนงานมัสยิดก็จะ เข้า
ครับ
เข้าไปเป็นเงินที่มัสยิดสามารถนำไปใช้
ครับ
ในการบริหารจัดการกิจกรรมได้ค่ะ
ครับ
ก็ผ่านมาแถวนี้ก็แวะเที่ยวงานได้ค่ะ
ครับ ขอขอบคุณอาจารย์ชวิยะผู้หมอนมากๆนะครับนั่นนะครับคุณผู้ชมครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับสำหรับงานกำมะลุนสัมพันธ์ในปีนี้ในวันที่หกที่เจ็ดนะครับที่จะถึงนี้ซึ่งก็จัดมาต้องบอกว่าเป็นเวลานานมากๆเลยนะครับแล้วก็มักจะถูกกล่าวถึงนะครับสำหรับ
ค่ะ
พี่น้องมุสลิมทั่วๆไปว่าเนี่ยถึงเวลาไปงานนี้หรือยังอะไรนะครับ นั่นนะครับคือเรื่องราวของ งานกำมะลุนสัมพันธ์ สำหรับอาจารย์ชาฟิยะผู้อ่อนนะครับขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ ในช่วงของธรรมนูญชีวิตของเราในวันนี้ก็คงจะหมดเวลาสำหรับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งพบกับคุณอาริยามินยีในช่วงของกินดีมีคุณค่าสำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์